อ๋อนึกว่าจะมีอะไร เอาอีกตอนนี้เอาอีก เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ อ๋อนี่กูเพิ่งกลับมาเหรอเมื่อกี้กูไป T-pose กับซาตานมาใช่ไหมอ่ะกูแข่ง T-pose กับซาตานมา นี่ห้องกูใช่ไหมเอาไม่ใช่ห้องแล้วห้องกูห้องไหนอะ ห้องนี้เหรอห้อง6เหรอ ไม่ใช่ห้องไหนอะ โอเค กูเปิดไปดูเลยแล้วกัน ทำไมห้องมันดูสกปรกขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวกูคิดไปเอง เฮ้ยฮัลโหลมึงอยู่ในโถส้วมหรือเปล่าอ่ะไม่น่าอยู่ มึงบ่นขี้อยู่ใต้บ้านกูแล้วกูจะไปไหนอะ ฮะเดี๋ยว กูกำลังจะขึ้นไปแต่มันบอกว่าห้ามขึ้นไปชั้นบนโอเคกูก็ไม่ขึ้นมันบอกห้ามขึ้นน่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ มันบอกห้ามขึ้นกูว่าเอ้ากูก็ไม่ขึ้นไง กูจะไปที่ไหนอ่ะกูออกจากบ้านแล้วกลับไปละงั้นเราลองขึ้นไปชั้นบนดีกว่าว่าจะเจอกับตัวอะไร ห้ามขึ้นไปชั้นบนแต่กูจะขึ้นเอาล่ะ เอ้า ตามตะไก่ <laughs> ตามกระต่ายสีขาวไป ทางนี้ทางนี้ลงไปข้างล่าง ออกไปข้างนอกโอ้แม่งไล่กูดิเอง ไปไหนต่อ แล้วก็ลงลิฟต์ ชั้น19 20 21 22จากนั้นก็มีอะไรมาข้างหลัง โอ้ไม่มีเว้ย โอ้ มันอยากจะออกไปได้เลย กดเพื่อลงไป รีบไปยังทางออกเจ้ากระต่ายน้อยกระโดด เอาละเราก็มาอยู่กันในลิฟต์เอาเหี้ยกระต่ายหาย ลิฟต์ค้าง อ้าวยังไม่ค้างแต่ล่วงเลย มันไม่ค้างแต่มันล่วง โอ้ โอ้ย เจ็บจังเลยอ่ะ <laughs> เจ็บจังเลยเฮ้ยเก็บวิญญาณแมว ไปทางนี้ วิพัสดุคุณพัสดุมาส่งเนี่ยไม่เปิดมารับสักหน่อยก็โดนขโมยหรอกตามกระต่ายสีขาว โอเคกูตามไป อุ้ยเอ้า อ้าวไอ้นี่มันเหลี่ยมละไอ้เด็กนี่มันเหลี่ยมละ เอาละ จับน้อง <laughs> เหลี่ยมเลยเฮ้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 ยไปไหน มันไปอยู่ไหนแล้ววะมึงอยู่ใต้โต๊ะป่ะเนี่ยเอาอยู่นี่ เอา warp ไปทั่ว ตลกมากมั้งฮะตลกมากมั้ง แล้วกู จะจับมึง ได้ไงเนี่ย เชี่ยนี่กูเลี้ยงเด็กซูเปอร์ฮีโร่เลยไงลูกซูเปอร์ฮีโร่เหรอมึง warp หายไปเนี่ยเอ้า ไปไหนแล้ววะ เอ้า แล้ว กูจะหยุดมึงยังไงเอามาใส่เพลงละ เป็นเพลง สดใสร่าเริง เฮ้ยมีแผ่นเพลงอันนึง เอาสีส้มมาเปิดดิ เฮ้ย เปียโนเจอแล้วอันสุดท้ายใส่ดิ เอาใส่ดิ ใส่แล้วก็เล่นเปียโน โดนมนต์สะกดกูแล้วสินะ นี่แหละ มันคือเพลงที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเอาไว้สะกดเด็กอย่างแก โดนกูเล่นละ นั่นสวิตช์เหรอนั่นสวิตช์เหรอในสวิตช์ อ๋อนี่สวิตช์ <laughs> อ๋อนี่สวิตช์กดเลย อ้าวย่อไงอะเอา control อ๋อกด control แล้วกูก็เข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้ แต่นั้นกูจะโดน jump scare ไม่มี หรือมีตรงนี้ อุ้ยแผ่นเพลง กล่อมเด็กชราเหรอ ฟังบันทึกของไอ้เพลงนี้ได้เลย <laughs> ก็แอบตกใจนิดนึงนะเมื่อกี้ เอาล่ะกูมีเพลงมาให้มึงฟังนะ ไอเด็กหัวโล้นมึงฟังซะ หยิบกุญแจแม่งเลยไปละ ขอบใจมาไปละบ๊ายบายไอ้โล้น เอากุญแจเอาหยิบกุญแจเด้งเลย เอาล่ะไขกุญแจปริศนาสิประตูปริศนามีอะไร กูไปที่ไหนอะ ลงลิฟต์เหรอ แย่ละไฟดับ ประตูนี้อ่ะ มึงปิดให้กูอัตโนมัติด้วยนะขอบใจมาก เอาล่ะมาใส่ฟิวส์อันนี้หรือเปล่าใส่ฟิวส์ เอ้า สำรวจกล่องฟิวส์ อ๋อใส่แล้ว ยังไงต่อไม่มีอ๋อมีฝั่งหนึ่ง โอเคมันจะมีอะไร ตุ๋ยกูข้างจากข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย อ่ะฉันน่ะเสียวๆเหลือเกินเอ้า กล่องฟิวส์สีม่วง แล้วกล่องฟิวส์สีม่วงอะอยู่ไหนอะ ปลดล็อกโอ้ my god มึงเอาชลาจากไหนเนี่ยเปิดประตูได้โอ้นี่ไงกล่องฟิวส์สีม่วงโอ้ ใส่เลย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย กวนตีนดีจริงๆเลยเด็กมึงเนี่ย กลัวมึงเนี่ยแหละมันทำเป็นฟิวไอ้เหี้ยไปเสียบ เฮ้ยกวนตีนจริงๆเด็กคนนี้ <coughs> กูจะหยุดมึงยังไงเนี่ยฮะมีนี่ด้วยมีรหัสอะไรหรือเปล่าอ่ะ43แล้วโอ้โห my god มันโดนถูไป แล้วฉันจะเอาคำตอบมาจากที่ไหนดีแล้วเนี่ย43โอเค เอ้า แสดงว่ารหัสไม่ครบอ่ะดิขาดอีก2ตัวหลังอ่ะแล้ว2ตัวหลังมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย17นี่ไงเจอแล้ว17ข้างล่างเป็น1เอ้า อ๋อ1อยู่นี่1แล้วก็7อย่าบอกนะว่ากู ทิ้งมันลงไปแม่งเลยลาก่อน หมดปัญหาสักที โอเคเรียบร้อย เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะเมื่อกี้ แล้วไงต่อหวังว่ามันจะ work นะโอเค หลบดิ Don't leave ห้ามกลับไปอ่ะกูจะกลับบ้านจะกลับบ้านไปเล่นเกมเด็กเป็ดกูไปไอ้เหี้ยโล้น เอา ไปละ มันถีบผมไปอีกแล้วทุกคน มัน โอเคเลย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  <laughs> ลาตรีสวัสดิ์เลยกู เอ้า กูต้องวิ่งใช่ไหม ได้ เอาอีกเหี้ย ว้ายมันตามมาแล้วครับเปิดประตูเร็วๆหน่อย ไม่สามารถหลบหนีได้ เอามาสีเขียวสีเขียว สีเอ้าอีเหี้ยสีเขียว สีเอาไม่ใช่สีเขียวนี่เหรอสีอะไรสีเขียวดวงจันทร์ เอาชิบหายแล้วค่ะ ดวงจันทร์ ต่อไปเหลืองสามเหลี่ยมเร็วมาก เอ้า สามเหลี่ยมสีเหลือง จิ้มโอเค เปิดกูเร็วมากกูเร็วมากอุ้ยเฮีย เข้าลิฟต์แล้วบ๊ายบายลาก่อน นี่คือกูอยู่ชั้นไหนเนี่ยไม่มีเลขชั้นบอกด้วย กูอยากกลับบ้าน <laughs> กูอยากกลับบ้าน ไม่ แม่งลิฟต์แม่งลงมายันบ้านมันเลย หยิบขวดจากตู้เย็นโอ้โหใช้ชีวิตบนลูป ไป พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยนอะ ได้เวลาขี้แตกแล้ว รอบนี้มึงจะ มีกุญแจวะ มีกุญแจสีเหลืองวะ หมายความว่าไงนะ เปลี่ยนละ โอเค กูไปหยิบกุญแจละเอาเป็นปืนลูกดอกแล้วกันเอาไว้ยิงมึงไงเหี้ย <laughs> ทำเป็นยิ้ม ยิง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 กูยิงเต็มตัวไอ้เหี้ยมาดิ <laughs> กูมีปืนแล้วเว้ยกูไม่กลัวละ ร้องทำไมไม่ต้องร้อง <laughs> ยิงเข้าปากไปเลยไม่ต้องร้อง ทำไมอ่ะ เฮ้ย ใช้ชีวิตวนลูป ใช้ชีวิตวนลูปเหรอ อ๋อตามกระต่ายไปก่อน โหกุญแจ สีชมพูรูปหัวใจกุญแจสีชมพูรูปหัวใจ นี่ไง ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดกับ ไทม์ไลน์นี้แน่ๆเลย <laughs> ของเล่นต้องอยู่ในห้องดิ ฮะ ที่กูงงไปหมดละ เชียกูโดนเด็ก300 IQ ใส่ <laughs> กูโดนเด็ก300 IQ ใส่ เขาคือคนเหนื่อย กูอุ้มมึงไปด้วยแล้วกันไปอยากไปไหน อ่ะ เขาคือคนเหนื่อย แล้วใครคือคนเหนื่อยกูไงกูคือคนเหนื่อยเนี่ยอยู่กับมึงเนี่ยฮะ ถูแม่ง <laughs> จะไปไหนกับกูไปไปด้วยกันไปอยากไปไหนก็ไปไป นี่ไงห้องน้อง ห้องน้องอยู่นี่ โอเคกูกลับไล่ <laughs> เอาล่ะได้เวลาไปนอนแล้วนะหนูเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนนอนโยนก่อน แม่งบอกให้กูรันตลอดเลย เอาละได้เวลานอน ไงต่อ แล้วรอบนี้เราไม่ได้เอาเด็กมาด้วยนะ ไม่มียันกันผีแล้วมั้งเนี่ย เขาคือคนเหนื่อย <laughs> กูเนี่ยนะเหนื่อยกับมึง นายมาได้ไงอ่ะ อ่ะกูเดินไปกับมึงเลยอ่ะไปไปไป มึงไปกับกูเนี่ย มีอีกไหมเอ้า คุณรู้สึกง่วง หยิบรถไฟ เล่นเปล่า เพราะเมื่อกี้ตามึง เรืองแสง เฮ้ยกูไม่กลัวเว้ยกูมีรถไฟนะ <laughs> กูมีรถไฟกูไม่กลัว โอ้โหหูกู แล้วกูจะเดินไปถึงไหนเนี่ย แล้วอะไรอยู่ตรงนั้นอะแล้วอะไรมันยืนอยู่ตรงนั้นอะมันคือตัวอะไรอะ กูเปิดประตูแล้ว มึงตาเหลืองใส่กูเลย โอ้ my god แล้วเมื่อไหร่กู โอเค นี่คือเด็กติด เด็กติดเทคโนโลยีใช่ไหม ไม่กูทำอะไรอ่ะ ไม่กูทำอะไร อ๋อห้ามโดนทีวีห้ามดูทีวี get ละ get ละ ห้ามมองทีวี โอเค มันเกมนี้ก็กำลังจะสอนให้เราแบบว่าห้ามติด เทคโนโลยีมากเกินไปอะไรเงี้ยไม่งั้นเราอาจจะหลับได้ <laughs> เพราะว่าว้าวไม่ดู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 ไอ้น้องไม่ดูไม่ดู ผมไม่ชอบสื่อโซเชียลเดินไปดีกว่า ไปละ เห็นไหมไม่มีอะไร ดูทีวีไม่สำเร็จ แม่งนั่งเป็นบอสเลย บอสท้ายเกมเนี่ยบัลลังก์อะกูนั่งด้วยมา เขาเป็นคนที่เหนื่อยมากๆ พาน้องไปนอนอีกครั้ง รอบนี้กูต้องเจอกับตัวอะไรเนี่ย กูพร้อมเลย มา ฮันแน่ ตกใจนิดนึงเมื่อกี้ โอ้โหนั่นอะไรอ่ะ มันคือสัญลักษณ์ เฮ้ยทำไมมันบิดเบี้ยวโอ้มึนมึนเลยกูมึน บิดเบี้ยวโลกบิดเบี้ยว โอ้ my god กูควรไปหามันจริงๆแล้ววะ <laughs> โอเค กูจะเดินปะทะเลยนะ ใน3โอ้เร็วมาก โว้ว โว้ว ไปได้เวลานอนแล้วหนูน้อย เอ้าทีโพสใส่กูอีก ก้มหัวไว้เจ้าเขางอนเสียงร้องให้อันโหยหวน อ๋อร้องไห้อันโหยหวน <laughs> กูโดนจำจนกูมึนเลยมึงเดินมาเองมาไหนๆมันก็ว้าเป็นอ่ะมึงเดินมาดิ เฮ้ยกระต่ายบอกไปทางนี้ ก็ไปเลยเอาอย่าบอกนะว่า ทิ้งเด็กมันเอาไว้อีกแล้วอ่ะ อย่างนี้อย่างชอบเลยมาดิ ทำเป็นยิ้มทำเป็นยิ้มเดี๋ยวมันก็ได้หล่นลงไปแล้วไปละ ลาก่อนไอ้น้อง มีทางเปิดใหม่วะ คนเดียวไม่สำเร็จทำไมไม่สำเร็จหลายอันน่ะคือไงอะ <laughs> ไม่สำเร็จอะไรเลย เอ้าสวัสดี กระต่ายไว้กูไปทางนี้กูมาทางนี้มา อุ้ยทางหนี ทางหนีอย่างนี้ อย่างนี้โอเคเลย <laughs> อย่างนี้ไปทางไหนกูทางนี้แล้วกัน เปิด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  โอ้ my god แล้วไปโอ้ my god มัน กูไปละ <laughs> วิ่ง ถ้ากูไปอีกทางนึงจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอา สวัสดีครับไปละ โอ้ยอุ้ย ไม่ได้กินดอนลีฟ หยิบรถไฟ มาหาฉันสิ มาเอาเป็ดไปดิ เอาไหม มึงจะเอาอะไรกูไปละ ไม่รู้จะเอาอะไรแต่กูไปละเอาใจยากจริงๆเด็กคนนี้ วิ่งเหรอ โอเคมันมาให้ทางนี้แน่นอนสีเขียวสีเขียวแปลว่าทางนี้ปลอดภัย โอ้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 ไปทางไหน อะ ฮะทางนี้เหรอถูกปะ เปิดดิ อ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้วค่ะ โอ้ไม่ก็ข้างหลังก็มีข้างโอ้โอ้ตรงนี้ อะไรรถไฟอะไร อุ้ยอุ้ยเอา ทางนี้โอเคโอเคโอเคเปิดประตูสว่างมากตาแตก วิ่งสิเจ้ากระต่ายน้อยเจ้าไม่ใช่คนเดียวมันจะมีอีกมากมาย เสียงหลงเลยจบแล้วเหรอ อุ้ยยังไม่จบว่ะ เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ วันนี้มีเมื่อกี้มีแมวเดินตัดหน้าเลยแสดงว่า เป็นวันที่ดีนะ ไม่น่าพูดเลย